Hello，大家好，欢迎大家回到开心学汉语直播视频第一千零三十一集。สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Poppy Yang เรียนสนุกเรียนง่ายได้ผลแน่นอนวันนี้นะคะ เรามาเจอ ยี่สิบ รูปประโยคน่ารู้ในภาษาจีน二十个常用句型。但是呢，今天呢，我们先来五个句型，好不好？今天先来五个句型，如果谁感兴趣，想学中文，免费学中文，记得点赞、送大爱，还有分享。ใครที่สนใจอยากเรียนจีนฟรีนะคะ อย่าลืมนะ กดไลค์กดหัวใจนะคะ แล้วก็แชร์แบ่งปันกันได้เลย เราซื้อมาสอนฟรีทุกวันที่หน้าแฟนเพจ Facebook นะคะ ใครอยากเรียนมาเรียนรู้ได้เลยนะ โอเค大家准备好上课了没有พร้อมเรียนหรือยังคะ พี่หงสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเลยอ่ะวันก่อนนะคะ เราซื้อก็สอนประโยคเหล่านี้ไปแล้ว มีอยู่หน้าเพจ เราซื้อโพสต์ให้ทุกคนฟรีแจกฟรีเลยนะคะ ไม่ต้องรอโหลดนะ บางทีแบบบางบางคนอาจจะต้องแบบเออ ต้องทักมาหาแล้วถึงโหลดอะไรแบบเนี้ย อันนี้ไม่ต้องเลยเราซื้อโพสต์ให้หน้าเพจหนูไปเซฟกันเอาเองได้เลยนะคะ เอาไปสอนต่อหรือแบ่งปันอะไรก็ได้เลยนะคะอ่ะ上一次呢我们学了这个เป็นอย่างไรบ้างใช่ไหมคะเออเป็นอย่างไรบ้าง就是怎么样还记得对吧怎么样就เป็นยังไงบ้างใช้ถามความคิดเห็นใช่ไหมคะและอันที่สองนะคะก็คืออะไรเอ่ย你喜欢不喜欢เป็นการถามว่าคุณน่ะชอบหรือไม่ชอบอะไรนะคะอืมชอบหรือไม่ชอบอะไรคือ你喜不喜欢นะคะอืมเนาะโอเคเนาะต่อมานะคะอันต่อมาที่เราเรียนไปแล้วอันนี้คือเรียนไปแล้วเลยสอนเร็วนะคะ你要不要นะคะ你要不要นะคะ你要不要อ่ะก็คือคุณต้องการหรือไม่ต้องการส่วน你知道吗ใช้ยังไงใครจำได้ไหนลองพิมพ์บอก Poppy Yang เราชื่อค่ะอืมอ่ะเดี๋ยวนะเราจะเช็คสัญญาณนิดนึงอันนี้สัญญาณชัดเจนไหมคะทุกคน声音清楚吗ชัดไหมคะอ่าโอเคพี่สจีสวัสดีค่ะแวนนี้ค่ะเราซื้อยังขยับอยู่ไหมเนี่ยเดี๋ยวดูใหม่มีเสียงไหมคะมีเสียงไหมบอกเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ มีเสียงไหม อ่ะมีเสียงแล้วโอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวเราซื้อเริ่มเลยนะคะมีเสียงแล้วงั้นสอนเลยนะใครไม่สะดวกดูไลฟ์ย้อนดูได้นะคะ我们来看这个วันนี้ประโยคที่เจ็ดเลยนะคะประโยคที่เจ็ดก็คือ我什么什么感兴趣啊我什么什么感兴趣ใครเคยเห็นรูปประโยคนี้บ้างใครเคยเห็นบ้าง谁看过我什么什么感兴趣จะบอกเลยว่าเวลาที่เราอยากจะพูดว่าฉันรู้สึกสนใจอันนี้ฉันรู้สึกสนใจอันนั้น I'm interested in something อย่างนี้นะคะก็ให้นึกถึงรูปประโยค我อันนี้ที่ต้นเลยฉันถ้าเกิดเป็นคุณก็หนีเป็นเขาก็ทาเป็นฉันก็我我อะไรคะจุดๆใส่สิ่งที่เรารู้สึกสนใจได้เลยนะ我บวกสิ่งที่สนใจแล้วตามด้วย感兴趣感兴趣ซึ่ง感兴趣แปลว่าอะไรแปลว่ารู้สึกสนใจนั่นเองอะไรที่มีคำว่า感ก็จะเกี่ยวกับความรู้สึกนะคะอะไรที่มีคำว่า感มักจะเกี่ยวข้องกับความรู้สึกนะอืมสิ感兴趣คือรู้สึกสนใจนะคะรู้สึกสนใจเนาะยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างนะ比如说我去北京感兴趣อืมโอ้ลืมไปนิดหนึ่งจริงๆแล้วมันต้องมีคำว่า对ด้วย我对什么感兴趣อ่าต้องมีตุ้ยด้วยนะคะเติมตัวตุ้ยให้ป๊อปปี้อย่างเราชื่อนิดหนึ่งได้ไหม我对什么感兴趣ยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นเราจะบอกว่า我对嗯我对瑜伽感兴趣我对中文很感兴趣可以ค่ะเจเจได้อยู่พี่เจ我对中文很感兴趣ฉันรู้สึกสนใจในภาษาจีนมากๆได้อยู่还有比如说我对瑜伽感兴趣我对瑜伽感兴趣อ่ะ瑜伽ก็คือโยคะนั่นเองงั้น我对瑜伽感兴趣ฉันรู้สึกสนใจในโยคะนั่นเองนะคะแนนนี่เก่งมาก我对什么感兴趣ถูกต้องเลยค่ะแบบนั้นเลยนะอืมเก่งมากนะคะแก้ให้เราซื้อนิดนึงนะคะ我对什么感兴趣โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อนะคะได้นะ我对中文歌ได้中文歌เพลงจีน我对中文歌感兴趣可以还有呢还有呢其他人呢อ่ะไหนลองใส่我对什么我对韩语感兴趣可以ค่ะกุ้งสนใจในภาษาเกาหลีอ่า我对那个什么韩语感兴趣非常好我对他感兴趣也可以ฉันสนใจในตัวเขาสมมติเขามาสัมภาษณ์งานแล้วเอ้ยเราถูกใจคนเนี้ย我对他感兴趣这样也可以啊我对打排球感兴趣可以可以นะคะ我对做中国菜感兴趣อ่าก็ได้ชอบทำอาหารจีนนั่นแหละคือแบบรู้สึกสนใจแต่อาจจะแบบไม่ได้ทำเก่งก็ได้แต่เราสนใจนะคะน้องการ老老师老师吗老师吗是啊是老师我对练瑜我对瑜伽感兴趣瑜伽โยคะใช่พี่สจีต้องจำคำนี้ไว้เนาะพี่พี่ก็เล่นใช่ไหมอ่ะต่อมา我对中国男人感兴趣เออได้ สนใจหนุ่มจีนใช่ไหมอ่ะได้ได้อยู่นะคะสมเล็กจีจี你好你好อ่ะ我们看下一个我对什么不感兴趣我对什么不感兴趣เดี๋ยวเราจะไปแก้ตัว对ไว้ให้นะคะอันนี้เดี๋ยวหนูเพิ่มเองก่อนนะคะอ่ะ我对什么不感兴趣ถ้าเราสนใจก็我对什么感兴趣ไม่สนใจเติมปู้ไว้หน้าคำว่า感兴趣ได้เลยนะคะแปลว่าเราเนี่ยไม่สนในสิ่งนั้นอย่างเช่น我对他不感兴趣我对他不感兴趣เอ้ยฉันไม่รู้สึกสนใจในตัวเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ได้อยู่นะคะ还有呢还有比如说我对写汉字不感兴趣我对写汉字不感兴趣อ่ะ写汉字คือเขียนอักษรจีนบางคนชอบพูดแต่ว่าไม่ชอบเขียนนะคะก็สามารถแต่งประโยคแบบนี้ได้我对写汉字不感兴趣我对写汉字不感兴趣这样也可以เห็นไหมก็อยู่ที่ว่าเราเราได้คำศัพท์มากน้อยแค่ไหนเราก็จะแต่งประโยคได้มากนะคะถ้าหนูแบบได้ศัพท์น้อยนะหนูได้ศัพท์น้อยหนูก็แต่งประโยคได้น้อยนะคะอืม晚上好ค่ะทุกคนค่ะสัญญาณยังชัดเจนอยู่ไหม我对中国女人感兴趣中国女人นะคะคือสาวจีนนะจ๊ะ中国女人สาวจีนโอเคไหมคะเออ我对中国女人感兴趣你对中国女人感兴趣吗อ๋อ我对中国女人很感兴趣บางคนอาจจะ我对中国女人不感兴趣ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่นะคะอืมอ่ะโอเค可以了吗会了啊เอ่อ学了两句了เรียนไปสองประโยคแล้วนะคะเอาไปฝึกแต่งประโยคกันเราไปต่อนะคะประโยคที่เก้า连什么都也อ่าอันนี้ออกแนวไวยากรณ์นิดนึง连什么都可以ก็เป็นอีกหนึ่งรูปประโยคที่ใช้บ่อยในภาษาจีนอ่าวันนี้อยู่ไม่นานนะคะวันนี้อยู่ไม่นานนะคะเอออีกสักแป๊บหนึ่งน่าจะไม่เกินสิบนาทีเราซื้อก็จะ下线了 <laughs> ก็จะออฟไลน์แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะวันนี้มาแป๊บๆเนาะเข้ามาแล้ว点赞送大爱还有分享กดไลค์กดหัวใจกดแชร์ได้เลยนะคะ连什么都也แปลว่าแม้แต่ก็ยังใช้ยังไงอ่ะอย่างเช่น เราบอกว่า เอ่อแม้แต่ เขาก็ยังไม่ชอบเลยปกติแบบ เออแบบแบบมันไม่ไหวอะ连他都不喜欢แม้แต่เขายังไม่ชอบเลยอะขนาดเขาเป็นคนที่กินง่ายๆแบบกินง่ายๆอะไรก็อร่อยแต่อันเนี้ย连他都不喜欢吃连他都不喜欢吃แม้แต่เขาก็ยังไม่ชอบกินเลยนะอะไรอะไรแบบนี้นะคะ อืม ได้ไหมลองแต่งประโยคมาได้นะคะหนูจะได้ฝึกกันนะคะ连他แม้แต่เขา都不喜欢都不喜欢แม้แต่เขายังไม่ชอบเลยอะเอออะไรอย่างนี้ นะคะ เก่งมาก连什么都连什么也对นะคะ连呃连这个词都不会写啊连这啊这个字ดีกว่าเอาแบบเอาเอาสื่อแล้วกันสมมติเราเรียนภาษาไทยเรียนภาษาอังกฤษแล้วแบบ สมมติคำศัพท์ง่ายๆอย่างเงี้ยยังเขียนไม่เป็นอีกหรอแม้แต่คำง่ายๆยังเขียนไม่เป็น连啊这个词都不会写啊你怎么考试啊แม้แต่คำคำนี้ยังเขียนไม่ได้เลยแล้วจะไปสอบยังไงอะไรอย่างเงี้ย连这个词连这个词这个词ว่าคำศัพท์คำนี้นะคะ连连这个词都不会写连他都也不漂连他อะไรเอ่ย连他都不喜欢吃对在中国的大城市连出租车司机也能说英语对可以ค่ะ姐姐อยู่ที่เมืองจีนนะคะบอกว่าในเมืองใหญ่ๆ连出租车司机แม้แต่คนขับรถแท็กซี่都能说英语ก็สามารถพูดภาษาอังกฤษได้对非常好เก่งมากๆเลยถูกต้องแบบนี้แหละนะคะนี่คือการใช้เหรียญเหอโตนะคะเออเนาะพอได้นะคะอืมประโยคที่สิบบ้างอ่ะอันนี้因为和所以因为กับ所以ใช้ยังไงอ่า因为แปลว่าเพราะว่าหรือเนื่องด้วยนะคะก็จะวางหน้าสาเหตุนะคะตามด้วยสาเหตุเนื่องด้วยเหตุนี้所以แปลว่าดังนั้นดังนั้นแบบนี้นะคะ因为和所以因为所以เพราะว่าดังนั้น因为所以อ่าได้ใช่ไหมคะเรายกตัวอย่างเราช่วยกันแต่งประโยค因为什么好呢因为他人很好所以大家都喜欢他因为他人很好他人很好ก็คือเขาเป็นคนที่แบบเป็นคนดีอ่ะเออเป็นคนที่ถ้าเพราะว่าเขาเนี่ย人很好เป็นคนที่ดี所以大家都喜欢他ดังนั้นทุกคนก็เลยชอบเขาอันนี้คือสาเหตุก็คือเขาเป็นคนดีผลลัพธ์ก็คือทุกคนก็เลยชอบเขาอย่างเงี้ยนะคะอืม 连这种事情你都不知道อ่ะ可以连这种事情แม้แต่เรื่องแบบเนี้ย你都不知道เธอยังไม่รู้อีกเหรอได้นะเออ很好น้องกาย说因为今天我肚子疼所以今天不能喝啤酒真的吗真的吗是真的吗เพราะว่าวันนี้นะคะฉันเนี่ย肚子疼ปวดท้อง所以不能喝啤酒ก็เลยแบบดื่มเบียร์ไม่ได้นะคะ还有呢什么因为โอ้โหคนแต่งเยอะนะคะบอกว่า因为他没有钱เพราะว่าเขาไม่มีเงิน因为他没有钱所以他不能买新的手机ดังนั้นเขาก็เลยแบบ不能买新的手机ไม่สามารถที่จะซื้อมือถือใหม่ได้เออโอเค因为今天天气很冷所以你应该多穿衣服เพราะว่าวันนี้อากาศหนาวเอ้ย今天真的很冷วันนี้อากาศเย็นจริงๆดังนั้นนะ所以你应该多穿衣服所以你应该多穿衣服ดังนั้นคุณก็ควรที่จะใส่เสื้อผ้าเยอะๆหน่อยเออใส่เยอะหน่อยนะคะ要不然会感冒要不会感冒ไม่งั้นเนี่ยจะเป็นหวัดนะอ่ะนะคะ还有呢因为今天我很忙อ่ะมอนัทค่ะอย่าลืมใส่โต้เฮาด้วยข้างหลังสาเหตุ因为今天我很忙เพราะว่าวันนี้ฉันยุ่งมาก因为今天我很忙所以我所以所以什么อยู่ไหนแล้วเนี่ย所以我迟到了所以我迟到了เพราะว่ายุ่งมากก็เลยแบบมาสายนะคะมาสายได้อยู่因为老师教的很好พี่แวนค่ะเติมตัวเตอเตออะไรไว้นิดนึงนะคะ因为เอ่อ那个老师教的很好เพราะว่าคุณครูสอนได้ดีมาก所以我喜欢看老师直播ดังนั้นฉันก็เลยชอบดูไลฟ์ของ老师真的吗จริงหรือเปล่าดีใจจังนะคะอืม因为特殊节日所以不能取消预定的ฮะน้องสองจำมาจากคอร์สเลยเมื่อเช้านี้เลยนะคะน่ารักจริงๆเลยนะคะอาทิตย์หน้าวันเกิดผมเราจะให้อะไรเหล่าซือครับนะคะเออเหล่าซือต้องให้อะไรเราหรือเปล่าเอากันบ้านไปไหมไปฝึกพูดเนาะจะได้เก่งๆแล้วก็ฝึกแต่งประโยคเยอะๆนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยแต่งประโยคได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะอืม因为我今天放假所以去我家看父母ได้นะนี่เก่งมากนะคะเนี่ยเป็นประโยคง่ายๆที่แบบเราใช้กันบ่อยๆอยู่แล้วในชีวิตประจำวันนะคะนักเรียนต้องกลับไปฝึกฝนนะฝึกบ่อยๆนะคะตัวทิ้งตัวโชว์ตัวเล่นฉีนะคะฝึกบ่อยๆเราก็จะพูดเก่งขึ้นเห็นไหมเดี๋ยวนี้หนูแต่งประโยคได้เยอะกว่าเดิมขึ้นเยอะๆเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนูว่าเก็บ เก็บคำศัพท์จากในไลฟ์เราซื้อเยอะมากแล้วก็เรียนในคอร์สออนไลน์ด้วยนะคะระหว่างวันเรียนในคอร์สออนไลน์ก็คือเก็บเล็กผสมน้อยมาแล้วตอนเย็นเนี่ยกลางคืนแล้วก็มาฝึกฝนกันแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะประมาณนี้เนาะอืม เก่งมากๆเลยค่ะทุกคนอ่ะไปต่ออีกนิดนึงละกันนี่ เวลาที่เราเนี่ยนะคะอยากจะทำโน่นนั่นนี่อยากแต่ยังไม่ได้แบบทำนะแค่อยากใช้คำว่า我想我想โอเคมา我想ว่าฉันอยาก比如说我想回家了我อยากกลับบ้านแล้ว我想回家了ฉันอยากกลับบ้านแล้ว嗯还有呢我想吃寿司เอ่อ我想吃寿司เอ้ยอยากทำอยากกินซูชิเห็นไหมคิดไปอยากกินอะไรก็ใส่ไปใช่ปะนี่คืออยากทำอะไรแต่จริงๆแล้วนะคะอืมใส่คำนามก็ได้นะ我想你我想你ก็คือแบบฉันคิดถึงเธอแบบนี้ก็ได้นะจ๊ะอืม จะได้ไม่เหมือนในคอร์สค่ะกำลังอัดคลิปส่งเหล่าซือค่ะ <laughs> 因为特殊节日所以不取消不能取消预定的อืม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  น่ารักมากกำลังทำการบ้านส่งเหล่าซือไลฟ์พอดีเลยใช่ไหมคะอืม เนาะ我想吃面条ได้ได้เลยจริงๆประโยคเหล่านี้เดี๋ยวเราซื้อจะจะ list ตัวประโยคตัวอย่างมาให้ทุกคนเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้คือเราสื่อให้แบบเป็นโครงสร้างให้กับทุกคนไว้ก่อนให้ทุกคนได้เห็นภาพว่าเอ้ยมันมีโครงสร้างต่างๆในภาษาจีนนะที่แบบเป็นพื้นฐานทุกคนควรรู้แล้วมันใช้บ่อยมีอยู่เยอะมากเลยนะคะหลายคนว่าเราซื้อไม่มีตัวอย่างเราจะรู้ได้ไงใช้ยังไงเนี่ยก็เลยมาสอนในไลฟ์แล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลาเราซื้อจะสรุปให้เช่น我想吃面条，我想去北京，我想学汉语，我想看电影，我想回家了，我想现在去เห็นไหมก็คือสามารถใส่พวกคำกริยาหรือเหตุการณ์ต่างๆลงไปได้รวมถึงเมื่อกี้ที่บอกว่าใส่คำนามก็ได้我想你ฉันคิดถึงเธอ你想我吗คิดถึงฉันไหม我想家ฉันคิดถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถใส่ลงไปได้หมดเลยนะคะ我想看电影也可以เนาะนะคะก็เอาไปฝึกฝนกันได้เลยนะคะมาวันละนิดวันละหน่อยเดี๋ยวจะไปแล้ว <laughs> แต่ไม่อยากให้คนทิ้งนะคะเราจะรู้หลายๆคนเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะลงคอร์สออนไลน์เราซื้อไม่เป็นไรนะคะกดไลค์กดติดตามเพจเราซื้อใครดู YouTube ก็กด subscribe เอาไว้เลยกดติดตามเอาไว้ใครดูทาง TikTok ทางไลน์อะไรเงี้ยกดติดตามไว้เราซื้อมีคลิปฟรีมีพวกสื่อการเรียนการการเรียนรู้ให้กับทุกคนทุกวันอยู่แล้วนะคะเพียงแต่เกิดว่าหนูอยากจะเรียกว่าเป็นให้มันเร็วขึ้นจากปกติอาจจะเรียนสักเดือนหนึ่งถึงจะพูดได้หรือว่าอาจจะเรียนหกเดือนปีหนึ่งพูดได้อยากจะพูดได้ได้ให้ได้เลยภายในระยะเวลาสั้นๆสักสามสิบวันพูดได้เลยอย่างเงี้ยสองสัปดาห์พูดได้เลยอย่างเงี้ยนะคะเอ่อภายในสามเดือนพูดคล่องแล้วก็สามารถสอบ เอ เอส เค ได้ด้วยอันนั้นก็แนะนำเนี่ยมาเรียนในคอร์สออนไลน์กับเราซื้อได้นะคะยังคงแนะนำคอร์สที่แบบว่า ควรมีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่พอมีพื้นฐานภาษาจีนแล้วนะคะก็คือคอร์ส Easy and Fun Chinese อยากให้ทุกคนได้เรียนคอร์สนี้จริงๆนะคะหลายคนก็เอ๊ะทำไมเราซื้อไม่เอามาสอนฟรีหน้าเพจเพราะบางทีสอนฟรีคนไม่เห็นค่าจริงๆก็จะเรียนแบบผ่านๆว่างก็มาดูไม่ว่างก็ไม่ไม่ดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะคอร์สนี้มีเทคนิคการพูดเยอะมากแล้วเป็นประโยคที่บอกเลยว่ากล้าการันตีว่าแบบ ถ้าหนู เรียนคำศัพท์ในคอร์ส Easy and Fun Chinese แล้วเนี่ยเวลาที่หนูดูซีรีส์หนูจะดูสนุกขึ้น อาจจะยังต้องอ่านซับอยู่เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าทุกประโยคหนูจะได้เพราะบางทีมันมีประโยคระดับสูงด้วยแต่ว่า โดยส่วนใหญ่จะเริ่มฟังรู้เรื่องจากคนที่ดูซีรีส์จีนต้องอ่านซับตลอดฟังไม่รู้เรื่องเลยคือหูไม่กระดิกเลยอ่านอย่างเดียวตามองอย่างเดียวเลยนะคะ ต่อไปพอเรียนอันนี้มันทำให้การดูซีรีส์เราดีขึ้นนะคะและมันทำให้การพูดคุยกับเพื่อนคนจีนในชีวิตประจำวันสนุกยิ่งขึ้นไม่ใช่คุยแค่แบบ你好吗？呃，你叫什么名字？你喜欢吃这个吗？你喜欢什么颜色？ไม่ใช่แค่เรื่องแบบเธอชอบอะไรชอบสีไหนอาราคาไม่ใช่แค่นั้นมันจะเป็นประโยคที่เหมือนกับเวลาที่เราได้เป็นเพื่อนกันแล้วอ่ะมันไม่ใช่คุยแบบคุณชื่ออะไรเข้าใจปะมันจะเป็นประโยคที่แบบในชีวิตประจำวันเนี่ยเราถามความรู้สึกเออเดี๋ยวชวนไปนู่นชวนไปนี่ถามรายละเอียดปลีกย่อยจุกจุกจิกจิกถามความรู้สึกหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานต่างๆก็จะอยู่ในคอร์สหลักสูตรต้องเรียกว่าเป็นหลักสูตร Easy and Fun Chinese นะคะใครยังไม่ได้ลงเรียนแนะนำลงเรียนเลยไม่ผิดหวังแน่นอนโดยเฉพาะ step หนึ่งบอกเลย step หนึ่งห้ามพลาดนะ อย่าคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวข้ามไปเรียน step สอง step สามเลยบอกเลยว่า step หนึ่งพลาดไม่ได้ step หนึ่งเนี่ย เรียนสองเล่มนะคะคือเล่มหนึ่งแล้วเราจะแถมมาอีกเล่มหนึ่งมัน step หนึ่งได้เรียนสองเล่ม step สอง หนึ่งเล่ม step สาม หนึ่งเล่มตอนนี้สอนไลฟ์อยู่ใน step สามแต่ว่า step หนึ่งก็ยังสอนสดอยู่เหมือนกันนะคะใครสนใจนะทักหาเราซื้อได้เลย ใน inbox เราซื้อมีราคาพิเศษให้ เฉพาะคนในไลฟ์นี้ใครดูไลฟ์นี้อยู่นะคะอยากเรียน Easy and Fun Chinese เราซื้อรู้หลายคนเล่นอยู่ในเพจเนี่ยตอนนี้มันมีโปรอยู่ สองพัน บาทใช่ปะ <laughs> step ละ สองพัน บาทนะคะ step ละ สองพัน บาทนะ ใครที่ดูไลฟ์นี้ให้พิเศษนะคะ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะคอร์สนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ step ละ step ละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทใครสนใจทักหาทาง inbox ได้เลย สมัครเราเรียนได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าหนูสมัครหน้าเพจก็ราคาปกติ สองพัน บาทโอเคไหมเนาะประมาณนี้นะคะทักหาได้เลยใครอยากลงเลยซื้อหนูขอลงสาม step ไปเลยได้ไหม step หนึ่ง step สอง step สามอ่ะได้นะคะถ้าอยากลงสาม step เลยนะลงสาม step เลยนะคะให้ราคาพิเศษดีไหมเนี่ย ให้ราคาพิเศษนะคะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทถ้วนได้เรียนสามคอร์ส สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้เรียนสามคอร์สนะคะได้เรียนสามคอร์สแล้วก็ถ้าใครที่ลงสาม step เลย สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเราซื้อจะให้หนังสือครบเซตเลยเล่มละสามร้อยบาทนะคะตอนนี้สาม step จะมีสี่เล่มก็ให้หนังสือฟรี หนึ่งพันสองร้อย บาทสำหรับคนที่ลงสาม step นะคะเนาะแต่ถ้าเกิดลง step เดียวก็ซื้อหนังสือต่างหากนะคะเนาะก็ประมาณนี้อ่ะอีกนิดนึงนะคะทุกคนแต่งประโยคกันมาอย่าง我想เนี่ยเดี๋ยวอ่านดูซิ南龙哥你好南龙哥你好อืมพี่ยุ้ยสรุปดีมาก我想我们能长久的走下去เก่งมากเราอยากจะเดินทางไปด้วยกันนานๆเลยนะคะ Easy and Fun Chinese สามค่ะ中国开放了我想去中国旅游我也想去นะคะ我想喝可乐อ่ะหิวน้ำแล้วล่ะสิ呃我想介绍你一下我们部门的员工很好我想去中我想去图书馆可以นะคะได้อยู่อืมรอลง step สี่แล้วเหรอคะ <laughs> ได้ค่ะใกล้แล้วนะคะ我想去北京旅游我想跟老师聊天可以啊เนาะประโยคพวกนี้ได้หมดโอเควันนี้ก็มานิดนึงให้กับพวกเรานะคะอยากมาทวนไม่อยากไม่อยากพลาดถ้าเราซื้อแบบไม่ได้ติดอะไรมาไลฟ์ฟรีทุกวันหน้าเพจแน่นอนนะคะก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะคืนพรุ่งนี้เนาะโอเค今天的直播就到这里了เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ知道吗นะคะเพิ่งลงนิทานไปสองใช่แล้วเริ่มเรียนหรือยังคะน้องกันได้เรียนหรือยังคะสนุกนะนิทานอ่ะอืมโอเคไปแล้วนะจ๊ะใจเจียนเอาไว้เดี๋ยวคุยกันในกลุ่มใหม่นะคะสวัสดีค่ะใจเจียน晚安。